สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นนะฮะอยู่กับผม kimojung นะครับวันนี้เราอยู่กับการตีบอสเวอร์นะฮะมังกรขาวหรือปีกแห่งพายุในภาษาไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับมังกรขาวเนี่ยมี speed 400 นะครับสามารถเช็คข้อมูลได้นะฮะ skill ที่ใช้เนี่ยมันจะมีหินมีใบนะมีลด turn buff นะครับเป็นการโจมตีแบบเวทนะครับมี4เป้ากับ5เป้านะครับ แล้วก็มีลดความเสียหายทางเวทจากเรานะครับแล้วก็ต้านทานการกลายเป็นหินนะฮะ skill ก็ตามนี้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ทีมที่เราจะใช้นะครับมาอธิบายกันก่อนนะฮะอย่างแรก speed เราควรจะมากกว่า 400 นะฮะก็คือ 401 ขึ้นไป ซึ่งเราสามารถจะใช้ช่วยตัวช่วยได้โดยการลด speed นะฮะ 85 เนี่ย บอกว่าลด speed ทางด้านของฝั่งตรงข้าม 10% แล้วก็ลดฝั่งตรงข้ามได้แค่ 10 นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ 390 นะครับถ้าเราตั้งอย่างนี้นะฮะแต่ของผม speed เกินนะฮะเลยขอข้ามไปนะครับ ที่เหลือตั้งประมาณนี้นะฮะแล้วก็เวล 30 เนี่ย เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับอัศวินในทีมทั้งหมด 10% อันนี้จำเป็นต้องตั้งด้านบนนะฮะเพราะว่ามันจะบวก speed ให้เรา 5 ตัวคูณ 10 เท่ากับ 50 นะครับ ซึ่ง speed ของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เนี่ยนะฮะรวมๆก็ใส่ของ speed เป็นหลักนะครับ 9 ชิ้นนะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 360 กว่าๆ361 362 โดยประมาณนะครับดังนั้นเมื่อบวกเข้าไปกับ skill ของทางด้าน เลเวล 30 ก็จะเป็น 400 กว่านะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยเอา 85 ตั้งลงนะครับตั้งลงนี่คือลดอัตราคีของฝั่งตรงข้ามนะฮะ แทนนะครับ โดยเซตที่เราใช้เนี่ยจะต้องเน้นการเพิ่ม cooldown นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนทั้งหินทั้งใบนะครับเมื่อบอสได้ออก skill แล้ว skill จะค่อนข้างแรงนะฮะ ระดับง่ายเนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับถ้าระดับปกติอาจจะโหดหน่อยนะเดี๋ยวเราไป warm ๆกับระดับง่ายกันก่อนนะครับ ซึ่งมังกรรอบนี้มี skill ติดมาก็คือลดความเสียหายจาก 5 เป้า 30% นะฮะอันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวเพราะเราจะใช้ skill เดียวเป็นหลักนะครับแล้วก็ลดความเสียหายจากการโจมตีกายภาพ 30% อันนี้มีผลพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวไปลองกันแล้วกันนะว่าระดับง่ายเนี่ยจะได้สักกี่แต้มนะครับ เพิ่ม cooldown ไปก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ เพราะว่าโดน skill ทีเนี่ยมีหงายแน่นอน อย่าเพิ่งงก damage นะฮะช่วงแรกให้เน้นเพิ่ม cooldown ไปก่อนนะครับ เพิ่ม cooldown วนมาเมื่อไหร่ใช้เลยนะครับอันนี้จะเล่นแบบ safe ๆนะฮะ ลาเชลลดโจมลด def ครับ แล้ว damage ไปครับวางค่อยท่า S นะ น่าจะวนทันอยู่นะฮะ สองท่าคือจะ80 วินะฮะ ถ้าไม่ทันก็งานเข้านะฮะแค่นั้นเองนะ โอเคฮะ ต่อเวลาอีก50วิครับสังเกตเราจะไม่ให้บอสออก skill เลยนะวิธีเล่นวิธีนี้นะฮะ เพิ่มก่อนดีกว่าครับดึงได้นิดหน่อย 2-3 วิเอานะฮะ cooldown เอานะฮะ ไม่ต้องรีบออก skill อื่นนะครับถ้า 2-3 วินะ skill ล่างราเชลจะแรงกว่านะฮะ แต่ผมนกไฟไปเรื่อยๆนะเผื่อจังหวะวน cooldown แล้วมันไม่มีเวลานกไฟนะฮะ ก็ใช้เอสเป็นตัวเพิ่ม damage หลักกับราเชลนะฮะ ในการลด def ของคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็มีเสี่ยวเป็นตัว control เกมด้วยการเพิ่ม cooldown นั่นเองนะฮะ เนี่ยสังเกตราเชลท่าล่างก็จะแรงนะครับอันนี้ราเชลผม34นะ ของไม่ค่อยเต็มนะครับ เพิ่มไปอีก50วิโอเค สลับท่าเดียวไปเรื่อยๆครับ ถ้าเอสปาด้าใครแรงใช้เอสปาด้ายิงก็ได้นะท่าบนนะ อันนี้ผมเน้นเอา buff นะฮะ ท่านี้น่าจะทันครับเอาท่าบนก่อน ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เซอินเลยเพราะว่าถ้าใส่เซอินคุณต้องถอดเปลี่ยนเป็นของ speed นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว speed จะไม่พอนะครับ แล้วก็การวน skill ไปวน skill มาเนี่ยมันค่อนข้างจะ พอดีกับการเล่นเพิ่ม cooldown อยู่แล้วนะฮะเราจะไม่ได้กด skill เดี่ยวของตัวหลังบ่อยขนาดนั้นนะ ระดับง่ายยังตีชิวๆอยู่นะครับ เพิ่มไป50วิ นี่คือเรายังไม่ให้บอสออก skill เลยนะ ถ้าออก skill ก็เพ่นกับป่าลาบเพ่นกับป่าลาบนะ ระดับง่ายอาจจะไหวแต่ว่าระดับปกติออกมา skill หนึ่งนี่น่าจะไปหวันทันที จิ้มไปเรื่อยๆนะฮะ cooldown มากดทันทีนะ skill หนึ่งมันจะห่างประมาณ10วินะครับถ้าต่ำกว่า10วิหรือประมาณ12วิให้กด cooldown รอเลย จะได้ไม่เผลอนะ อย่างงก damage มากนะเดี๋ยวตายเอานะ เข็ดแล้วจริงๆงก damage เนี่ยอย่างนี้ผมรอเพิ่ม cooldown ฮะ ตอนนี้แล้วก็1,500แบบชิวๆนะแต่10นาทีบอสจะกลายร่างนะครับ damage จะไปโดนตอนนั้นนะครับ สำหรับระดับง่ายนะ นกไฟหมดหรือยังนกไฟหมดนะฮะ เอาท่าล่างนะท่าล่าง50วินะครับให้ท่าล่างวนไวที่สุดท่าบนแค่30นะ6 นาทีผ่านไปถึง2 ล้าน นะฮะ ตีบอสนี่จะเกรงๆนิดนึง
Cease to exist. Meet your end.
โอเคฮะ2 ล้านกว่าแล้วครับ
Beneath the moonlight. Farewell.
ใกล้10 นาทีแล้ว10 นาทีมันจะแปลงร่างนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะฮะ เมื่อกี้ประมาทไปหน่อยเหลือ 4-5 วิไม่รอ ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่าน่าจะทันอยู่ โอเคทันอยู่ฮะ สลับ buff ไปเรื่อยๆนะผมจะใช้อยู่แค่ประมาณ6 skill นี้เองนะครับที่สังเกตนะ แต่10 นาทีเนี่ย damage จะเร่งไม่ขึ้นแล้วนะฮะ10 นาทีไม่รู้ว่าพอมันแปลงร่างมันยังรับเพิ่ม cooldown อยู่ป่ะนะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะ
Cease to exist.
วน skill ไม่ทันเราก็กดเอสปาด้าก็ได้หรือว่าเดลโลนหลังก็ได้นะครับ เอสปาด้าท่าบนก็แรงอยู่นะฮะถ้าของบวกดีๆนะ เพิ่มต่อ50 วิ เทิร์น6แล้วนะฮะสำหรับมังกรนะ โหดขึ้นทุกขณะ นะตอนนี้ กำลังจะแตะ3 ล้านครับ
Beneath the moonlight.
กดเพิ่มผู้ดาวก่อนอย่าเพิ่งห่วงท่าเดียวนะครับ เดี๋ยวเดลเสร็จก็เพิ่มได้อีกรอบนะฮะโอ้10 นาทีแล้วว่า10 นาทีแล้วว่า ได้อยู่3 ล้านอ่ะ ปรับก่อนแปลงร่าง
Meet your end.
โอเคฮะ3 ล้าน 2ฮะ โดยประมาณตอนนี้ มังกรดำมาแล้ว เรียบร้อยฮะพอมันแปลงร่างปั๊บมันออก skill ได้เลยครับ นั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยพอประมาณ9 นาทีเราควรจะ เลิกเพิ่ม cooldown ได้แล้วนะฮะหันมาตบมันก็ได้นะฮะ สรุปว่าพอมันแปลงร่างปั๊บไอ้ cooldown ที่เราเพิ่มไว้หายหมดนะครับ ก็จะโดนสถานะรัวๆนะครับอันนี้คือระดับง่ายนะ ไปขอลาเชลจิ้มก่อนจากหนึ่งที่ หลัง10 นาทีคือมรณะไทม์ เดี๋ยวเราจะเล่น step นี้แล้วนะสำหรับมังกรระดับปกตินะ มังกรขาวที่ตอนนี้กลายเป็นมังกรดำนะฮะ ตอนนี้ทั้งใบทั้งหินครับเรียบร้อยฮะลาก่อยดีกว่า ไม่ต้องตีกันแล้วนะฮะ เฮ้ยเอสได้ตีทีนึงโอ้ลืมกดค้างไว้ โอ้โห แข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ลองไปท้าทายระดับปกติได้ไหมได้สิ รับไปเลย3.2 ล้านนะครับ ไปครับระดับปกติครับ ของเพื่อนระดับง่ายได้กันเท่าไหร่ครับโอ้เราได้เยอะสุดเลยนะ3.2 ล้านนะครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวดูครับระดับปกตินี่โอ้โหเยอะสุดแสนกว่า เดี๋ยวไปลองกันครับเราใช้ step เดิม นะครับไม่รู้ทันหรือเปล่านะฮะ ระดับปกตินี้ก็ลดอัตรา critical ของเรา 40% นะฮะเราก็ลด damage ของเราอีก 40% นะ ตีเข้าโคตรเบานะฮะเอสปาด้าอีกอย่างคือประโยชน์กันเวทนะครับจากพวกมังกรนะใครไม่ทำเอสปาด้าทำเป็นใช้เบลก็ได้นะถ้าเป็นของ2 speed นะครับคำนวณยังไงก็ได้ให้ speed เรารวม skill แล้วได้401ขึ้นไปนะครับ มาครับ ขอจิ้มก่อนได้ไหมจ๊ะเบเบ้ โอ้โหเบเบ้เบเบ้อย่าพึ่งนะ โอเค ขอ cooldown ได้ไหมจ๊ะ cooldown 2 skill ตามราเชลนะฮะเพราะมันตีหนักอยู่ดีนะครับ
Cease to exist. Meet your end.
มาแล้วฮะ20,000แรกครับเอาฮะเอาหมดฮะ ได้พอดีนะฮะอันนี้กด cooldown รอเลย10 12 10ถึงประมาณ13วิอ่ะนะฮะ กดรอเลยนะฮะ ไปอีก50วิครับโอเคฮะเอาตัวรอดต่อไปได้ครับอย่าให้หลุดนะหลุดก็ GG ฮะ17วิน่าจะนานไปนะครับ รอดีไหมอ่ะ ถ้ารอ turn มันจะเดินนะครับนี่คือดาบสองคมนะ ถ้ารอมีสิทธิ์ที่ turn จะเดิน3วิ2วิเอาครับ อย่างนี้รอฮะ ดูตามความเหมาะสมนะ เพราะว่าถ้าหลุดปั๊บคือตายเลยนะฮะ แต่เนี้ยประมาณ14วิก็อาจจะเอานะ โอ้อย่างนี้โอเคพอดีเลย
Cease to exist. Meet your end.
จะขึ้นแสนแล้ว หนีบ๊วยก่อน นะฮะ หนีบ๊วยอันดับเพื่อนนะฮะ จิ้มเหอะจิ้มเหอะอย่าโต้ไปโต้มา มันหลายวิ แต่ก็ต้องให้มันโต้บ้างนะไม่งั้น turn จะวิ่งนะครับแล้วมันจะตบเราหนักนะฮะ
Beneath the moonlight. Farewell.
skill ล่างราเชลเป็น skill ที่ทำ damage ได้ดีนะครับเพราะว่าคีเสมอนะถ้าใส่อัญมณีพวก cri damage อะไรนะฮะจะได้ damage พอสมควรเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจผมใส่ cri damage ยัง พวกราเชล40นี่สบายเลยนะฮะ เป็นอีกตัวที่น่าทำ ไป30วิครับ ขึ้นแสนกว่านะฮะเราอยากได้สัก250,000ได้ไหม เพิ่มก่อนฮะอย่างงกฮะบางทีจะงกอีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยวเนี่ย2 turn อมตะหมดก็มีแววจะไปนะฮะ
Cease to exist. Meet your end.
ติดบล็อกรัวๆนี่ขนาดตั้งรถบล็อกรถ def นะฮะ แม่งติดบล็อกรัวๆ
Dance to this burning rhythm.
ไปครับ160,000ครับ อย่างง้างกลัวนะฮะรู้ว่าเพิ่ม cooldown อยู่แต่ก็เสียวอยู่ดี เคยโดนมาแล้วอย่างเร็วนะฮะหลอนไปแล้วฮะ เพิ่มก่อนฮะอย่างงกฮะ อย่างนี้ท่าล่างก่อน ท่าล่างบนแล้วไปวนอีกรอบก็ได้ หรือ safe safe ก็วนไปเลยฮะ safe safe วนไปเลยนะฮะดึงเวลาออกไปอีกนะ แต่น่าจะเพิ่มเกินแล้วนะ ดังนั้นของงกนิดนึงนะครับถ้าตายเพราะช็อตนี้ก็ น่ะ โอเค ลาเชลไปต่อครับ เริ่มเข้าแล้วนะเสี่ยวอมตะหมดนะครับ
Rise! Phoenix of Fire!
ก็ยังดูชิวๆอยู่นะ จิ้มลาเชลเสร็จแล้วก็ท่าล่างของเสี่ยวนะฮะน่าจะพอดี
Dance to this burning rhythm!
โอเคยังทันนะ แต่ถึง10นาทีก็ GG เลยนะไม่ต้องรอ damage อะไรทั้งสิ้นนะ10นาทีนอนได้เลย
Cease to exist. Meet your
เพิ่ม cooldown ฮะ ที่ผมยังไม่ได้ดัม damage จริงจังว่าท่าบนของทางด้านเอสปาด้ามันจะแรงกว่าท่าอื่นไหมนะฮะ นี่พยายามเล่นแบบ safe ที่สุดแล้วกันนะครับ เน้นไม่ตายนะเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ
Rise! Phoenix of Fire!
อันนี้อาจจะเร่ง damage นิดนึงนะมีเสียวๆนิดหน่อยนะ เพราะว่า เดี๋ยว10 นาทีไม่ต้องตีกันแล้วนะฮะ ก็จะพยายาม เพิ่ม cooldown ถ้ามันไม่เป๊ะจริงๆบางทีส่วนมากจะดึงท่าอื่นก่อนถ้าได้ damage นะฮะ
Beneath the moonlight. Farewell.
เพราะเราได้แต้มกันค่อนข้างน่าพอใจแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้นะ ไม่คิดจะคีเลยใช่ไหมโดนลดคีไป 40% นะครับ ปวดหัวกันเลยทีเดียวนะฮะ เกมดอกนี้เพิ่ม cooldown 2 ดอกครับพอดีฮะ อาจจะเป็นการเพิ่ม cooldown ช็อตสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยว10 นาทีนะฮะก็ GG แน่นอน นะฮะตามความรู้สึกนะฮะ อ้าวหลุดครับ เรียบร้อยฮะหลุดอย่างนี้ หลุดอย่างนี้ไปสวรรค์แน่นอน เมื่อกี้คือหลุดนะฮะหลุดตอน9 นาทีเราไม่เป็นไรนะ300,000แล้วนะครับถือว่าแต้มสวยแล้วนะ รับได้ฮะ โอ้โหเดี๋ยวโดนใบเรียบร้อยใบหินครับ บางคนบอกเล่นเป็นทีมการสถานะดีไหมต้องลองครับ ผมกลัวว่า damage มันจะแรงไปนะฮะ คือการสถานะได้จริงแต่โดน skill เข้าไปตายเพราะว่าความแรงอยู่ดีอะไรเงี้ยนะ ก็เลยเลือกเป็นทีมเพิ่ม cooldown ดีกว่านะครับ โอเคฮะเราก็ยังตีได้เกือบ10 นาทีนะ300,000 กว่านะฮะ โอเคนะจัดว่าแต้มสวยอยู่นะครับ ไงก็หวังว่าจะเอาเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมของทีมเพื่อนๆนะครับ ระดับปกติเราก็โหนำห่างครับแต่ว่าผมว่ายังมีคนที่แบบ แข็งๆรอก่อนนะฮะยังไม่ตีอาจจะรอทำของหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงบริการเติมเงินทางหน้าแฟนเพจนะฮะแล้วเจอกันใหม่กับ kimojung คลิปหน้านะครับ เจอกันครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ